ลานเก็บของเก่า ตัวแบบลื่นๆดีนะเนเมซิส นู้นสองนี้สองว่ะ นี่ใกล้กว่า เฮ้ยมันเตะฟักทอง เนียนมาก มองไม่ค่อยเห็นแล้วไงประเด็น ซอมบี้เป็นไรวะ อืมโดนอยู่ดีอ๋อซอมบี้มันตบ ซอมบี้มันตบซารีน่า ตบจนเจ็บเลยเหรอ มีคนอยู่ตรงนี้โอเค ยัดไม้ไปก่อนหนึ่งที อืมเข้าที่หลังป่ะ หาเสาไม่เจอ เจ็บสาม ไอเวนมันจุดโทเทมบุญ อืมไม่โดนไม่โดน แล้วงี้โทเทมไฟเราคือหายไปเลยเหรอโอ้โหคือเขาจุดแล้วหายไปเลย เกินไปหรือเปล่า ไอ้นี่มันตามมาเก็บกระเป๋า เกินไปหรือเปล่าเธอจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า อุ้ยตายยากตายยาก มีทางหลังปะเนี่ย โอเค คือจุดโทเทมไฟเราก็ไปแล้ว ในเวลาอันฝัน น่าจะอยู่แถวนี้ มีคนมาช่วยแล้ว พี่วิ่งไวมากๆพี่วิ่งไวมากๆ ซอมบี้อื้อหือ คนนี้วิ่งไม่มองหลังเลยวะ เขาเสร็จไปแล้วสองเครื่องเหรอวะเนี่ยมองไม่ทัน คนนั้นน่าจะไปเครื่องนู้นนะ ได้ยินเสียงละ เอาให้เอาให้เอาให้ ตายยาก มึงเป็นไรวะซอมบี้ <laughs> โดนซอมบี้ไล่ที่ อืมไฟฉายก็ห้ามเอาไปไฟฉายก็ห้ามเอาไป ซอมบี้แม่งปั่นป่วนใช้ได้เลยวะ นั่นทำไมมันกระโดดมันไม่มีเสียงวะ โอเคโทเทมบุญโทเทมบุญ เอ้ยนี่เสาอีเวนต์นี่หว่า เอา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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังยังเล่นบ้านเล็กอยู่ เอาไอเวนหันไปอ่านแชทโบแป๊บเดียวหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะโบบอกว่าอะไรนะ พักคอนเทนต์กันสักอาทิตย์เนื้อพี่เจ็บคอ เสียงเหมือนเหมือนรู้สึกว่าคอเริ่มตึงๆแล้ววะ รู้สึกแบบใช้เสียงเยอะไป ไม่เจอไอ้นั่นเลยวะ โอเคไปช่วยละ ไล่ผู้ชายดีกว่า ไม่ค่อยได้เจอผู้ชายผู้ชายยังไม่โดนแขวนโอเค ไม่ต้องปั่นบอกเลยไม่ต้องปั่น โอเคไม้เยอะไม้เยอะ เตะไม้ไป อืมอืมอืม สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง ตายยาก อืมอืม ฉีดซีโนแวคข้างหลังเรา โอ้ยคนนี้ยังไม่ได้แขวน โบมิเขากำลังทำคอนเทนต์นะทุกคน <laughs> ติดหนืดติดหนืด เมื่อกี้มันฉีดตรงนี้ก็น่าจะปั่นเครื่องนู้นปะ ไม่เห็น ไม่มีคนมาช่วยเลยเหรอซอมบี้กูยืนเอ๋ยอีกแล้ว เอ้าไปไหนกันวะ โอเค ตอนแรกเหมือนจะวิ่งออกเลนนี้นะแต่แม่งไม่มาวะ มันไปเลนนู้น ตกเฟสสองปะ คนนี้แน่ตายแล้ว เอ้ย อ๋อ ลืมเอา perk มานี่หว่า เวนเอ้ย น่าจะปั่นเครื่องนู้นแหละ เหมือนเปิดหาของอยู่ข้างบน โซนยากจัด นี่น่าจะมีแทงหลัง ตัดคลิปพอแล้ว คอเจ็บไปหมด ซอมบี้ มึงไหวปะเนี่ย แล้วก็ยกมายกมือไง ซ่อนตู้เหรอ ใครแม่งไอวะ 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 ไอติ๊บอย่าลุกเองนะมึง ตายยากอืออุ้ย the fuck ทำไมตีไม่โดนวะเมื่อกี้ งงตัวเอง ยังมีไม้อยู่นี่หว่า เก็บสี่ e-sport ไปครับผม จบค่ำคืนนี้ไปอย่างสวยสดงดงาม <laughs> ไอตีฟไม่ไปไหนเลยวะบายบายนะ เราก็ปั่นกันเร็วอยู่เหมือนกันนะ อุ้ย หลุม หลุมเปิดข้างหลังเลย สองขีดไป โอ้โหสามหมื่นเจ็ด